สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ทางการรัสเซียจับกุมผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการลอบสังหารพลโทอิกอร์ คิริลอฟ ซึ่งเป็นหัวหน้ากองกำลังป้องกันรังสี เคมีและชีวภาพของรัสเซีย คิริลอฟวัย 54 ปี และผู้ช่วยของเขา อียาโปลิกปอฟ เสียชีวิตในช่วงเช้าของวันที่ 17 ธันวาคม เมื่ออุปกรณ์ระเบิดชั่วคราวหรือว่า IED ที่จุดชนวนระยะไกล เกิดระเบิดนอกอาคารที่อยู่อาศัยบนถนนไรซานสกี้ ทางตะวันออกเฉียงใต้ของกรุงมอสโก อุปกรณ์ดังกล่าวบรรจุ TNT ประมาณ 300 กรัม ติดอยู่กับสกูตเตอร์ไฟฟ้าใกล้ทางเข้าอาคารตามคำกล่าวของผู้สืบสวน ผู้ต้องสงสัยถูกควบคุมตัวในเขตมอสโก และเป็นพลเมืองของอุซเบกิสถานที่เกิดในปี 1995 รายงานระบุว่าเขาได้รับคัดเลือกจากหน่วยข่าวกรองยูเครน และเดินทางไปมอสโกเพื่อทำการโจมตี ผู้ต้องสงสัยได้รับอุปกรณ์ระเบิดแบบทำเอง โดยเขานำไปติดตั้งไว้บนสกูตเตอร์ ซึ่งเขาจอดไว้ใกล้กับบ้านพักของคิริลอฟ เพื่อติดตามพื้นที่ดังกล่าว เขาเช่ารถที่มีกล้องวงจรปิด เพื่อส่งภาพสดกลับไปยังผู้จัดงานในเมืองดนิโปในยูเครน หลังจากรับสัญญาณวิดีโอของเจ้าหน้าที่ออกจากอาคารแล้ว อุปกรณ์ระเบิดก็ถูกสั่งงานจากระยะไกล จากการสืบสวนเปิดเผยว่าผู้ก่อเหตุได้รับคำมั่นว่าจะได้รางวัลแสนดอลลาร์สหรัฐ และจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศในยุโรปเมื่อปฏิบัติภารกิจสำเร็จสำหรับเหตุระเบิดเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาในเวลาประมาณ 6 นาฬิกา ขณะที่คิริลอฟและผู้ช่วยของเขาออกจากอาคารสำหรับคิริลอฟสั่งการกองกำลังทหารรัสเซียที่รับผิดชอบในการปกป้องทหารและพลเรือนจากอาวุธเคมีและชีวภาพ ตลอดจนกัมมันตภาพรังสีที่ปล่อยออกมาจากการโจมตีด้วยนิวเคลียร์หรือการโจมตีด้วยระเบิดสกปรกตามคำกล่าวของคิริลอฟเขาได้รับแต่งตั้งในปี 2017 และบรรยายสรุปมากกว่า 40 ครั้งเกี่ยวกับผลการวิจัยของผู้เชี่ยวชาญภายใต้คำสั่งของเขาค่ะด้านดมิทรี เมดเวเดฟ รองประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหพันธรัฐรัสเซีย ตอบโต้อย่างดุเดือดผ่านเทเลแกรม หลังจากหนังสือพิมพ์ The Times ตีพิมพ์บทบรรณาธิการสนับสนุนการลอบสังหารคิริลอฟ นายพลระดับสูงของรัสเซียและผู้ช่วย โดยเรียกการกระทำดังกล่าวว่าเป็นการป้องกันตัวที่ชอบธรรม เมดเวเดฟระบุว่าหากใช้ตรรกะดังกล่าวเจ้าหน้าที่ทุกคนของประเทศเนโตที่มีส่วนในการตัดสินใจช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนก็จะถือเป็นผู้เข้าร่วมสงครามกับรัสเซียทั้งในรูปแบบผสมและแบบดั้งเดิมจึงสมควรถูกพิจารณาให้เป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมของรัสเซียรวมถึงชาวรัสเซียผู้รักชาติเช่นกัน เมดเวเดฟระบุว่าผู้ร่วมมือในอาชญากรรมต่อรัสเซียรวมถึงคณะบรรณาธิการของ The Times ที่เขาเรียกว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกที่น่าสมเพชและขี้ขลาดซึ่งซ่อนตัวอยู่หลังบทบรรณาธิการควรถูกจัดให้เป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมเช่นเดียวกันพร้อมทิ้งท้ายว่าระวังให้ดีเพราะหลายสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้ในลอนดอนค่ะ ไปต่อกันที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดที่ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงร้อยละ 0.25 ซึ่งเป็นการปรับลดครั้งที่ 3 ในปีนี้พร้อมส่งสัญญาณว่าจะชะลอการปรับลดดอกเบี้ยในปีหน้าเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อยังคงไม่ลดลงมาในระดับที่ต้องการเฟดคาดการณ์ว่าจะมีการลดดอกเบี้ย 2 ครั้งในปีนี้ ครั้งละ 0.25% จากที่เคยระบุไว้เมื่อเดือนกันยายนว่าจะลดดอกเบี้ย 4 ครั้งในปีหน้าซึ่งชี้ให้เห็นว่าผู้บริโภคชาวอเมริกันอาจจะยังไม่เห็นดอกเบี้ยเงินกู้ระดับต่ำตามที่ต้องการในปีที่กำลังจะมาถึงโดยหลังจากการปรับลดครั้งล่าสุดในวันพุธอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐลดลงไปอยู่ที่ระดับ 4.3% ซึ่งเจ้าหน้าที่เฟดเน้นย้ำว่าการชะลอของการลดอัตราดอกเบี้ยเป็นเพราะดอกเบี้ยนโยบายลดลงมาอยู่ใกล้ระดับที่เป็นกลางซึ่งหมายถึงระดับที่ไม่กระตุ้นหรือชะลอการเติบโตของเศรษฐกิจมากเกินไป สำหรับคำประกาศของเฟดเรื่องการชะลอมาตรการลดดอกเบี้ยในปีหน้าทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงก่อนปิดตลาดในวันพุธทั้งดัชนีดาวโจนส์ดัชนี NASDAQ และดัชนี Standard & Poor's ลดลงในระดับ 2.5 ถึง 3.5% ค่ะ ไปต่อกันที่จีนกันบ้างค่ะที่ Politico รายงานว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยรายงานประจำปีเกี่ยวกับความสามารถทางทหารของจีนระบุว่าปักกิ่งกำลังเร่งขยายคลังแสงนิวเคลียร์อย่างรวดเร็วโดยในปีที่ผ่านมาได้เพิ่มหัวรบนิวเคลียร์อย่างน้อย100หัวทำให้ปัจจุบันมีมากกว่า600หัวและคาดว่าจะเพิ่มเป็น1,000หัวภายในปี 2573 ค่ะการประเมินศักยภาพด้านนิวเคลียร์ของจีนครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายต่อจีนของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังจะเข้ามาบริหารสหรัฐซึ่งคาดว่าจะสานต่อจุดยืนแข็งกร้าวต่อจากประธานาธิบดีโจไบเดนโดยทรัมป์วางแผนจะใช้มาตรการภาษีและแรงกดดันเศรษฐกิจควบคุมปักกิ่งพร้อมดึงตัวบุคคลที่มีท่าทีแข็งกร้าวต่อจีนเข้าร่วมคณะรัฐบาลอย่างเช่นมาโก รูบิโอ ว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศและไมค์วอลซ์ซึ่งเป็นว่าที่ที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติรายงานระบุว่าแม้จีนจะยังคงยึดมั่นในนโยบายไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ก่อนแต่กำลังมุ่งพัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM รุ่นใหม่ที่มีจำนวนมากขึ้นและมีความสามารถในการเอาตัวรอดสูงขึ้นรวมถึงแสดงความสนใจพัฒนา ICBM แบบดั้งเดิมที่สามารถโจมตีฮาวาย 阿拉สกาและแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐได้ ด้านการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศเจ้าหน้าที่สหรัฐและชาติตะวันตกประเมินว่าจีนใช้งบประมาณจริงสูงกว่าที่ประกาศต่อสาธารณะอย่างน้อย40%คิดเป็นมูลค่า 330,000 ถึง 450,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้แม้จะยังต่ำกว่างบกลาโหมสหรัฐที่ขอไว้ 880,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนด้านกำลังรบจีนครองอันดับหนึ่งด้านขนาดกองทัพเรือโดยมีเรือรบและเรือดำน้ำรวมกว่า370ลำรวมถึงเรือรบหลักมากกว่า140ลำแซงหน้ากองทัพเรือสหรัฐที่มี290ลำและกำลังสร้างเรือรบประเภทต่างๆเพิ่มเติมโดยคาดว่าเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่3ที่ชื่อฝูเจี้ยนจะเริ่มปฏิบัติการได้ในปีหน้าค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ BlackRock ค่ะที่ BlackRock Investment Institute แนะนำเรื่องของการลงทุนในปีหน้าโดยระบุว่าให้นักลงทุนพิจารณาทองคำและ Bitcoin เป็นสินทรัพย์กระจายความเสี่ยงหลังพบว่าเครื่องมือแบบดั้งเดิมอย่างพันธบัตรเริ่มมีประสิทธิภาพลดลงซามาราโคเฮนซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการลงทุนด้าน ETF และดัชนีของ BlackRock ระบุว่า Bitcoin มีศักยภาพในการเป็นสินทรัพย์กระจายความเสี่ยงเนื่องจากมีบทบาททั้งในแง่ของการเก็บรักษามูลค่าและระบบการชำระเงินนอกจากนี้ก็มีปริมาณจำกัดตายตัวและมีแนวโน้มถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้นขณะที่ทองคำยังคงมีบทบาทสำคัญในพอร์ตการลงทุนโดยเฉพาะในช่วงที่ธนาคารกลางทั่วโลกเพิ่มปริมาณสำรองทองคำท่ามกลางแรงกดดันเงินเฟ้อและการที่สกุลเงินสำรองแบบดั้งเดิมเผชิญความท้าทายส่งผลให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นตามความต้องการของนักลงทุนที่ต้องการเสริมความแข็งแกร่งให้พอร์ตการลงทุนค่ะส่วนในปีหน้า BlackRock คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะยังคงสูงกว่าเป้าหมายเนื่องจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์การลงทุนด้านปัญญาประดิษฐ์และปัญหาแรงงานสูงอายุขณะที่การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดมีแนวโน้มทำได้อย่างจำกัดค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ